อันนี้ทุเรียนที่ตำบลห้วยสะแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อายุ 2 ปีนะครับ อายุ 2 ปีนะครับ ต้นกำลังสวยนะครับผม เป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ ดินนาเดิมนะครับ ยกโคกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นอีกนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนดินเหนียวนะครับ ดินท้องนาเก่านะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองนะครับผม นี่นะครับ ด้านข้างเป็นท้องร่องนะครับ ที่เป็นพื้นนาเดิมนะครับ แล้วก็เราก็ยกท้องร่องขึ้นมา ยกร่องขึ้นมาขุดดินขึ้นมานะครับ มาปลูกทุเรียนนะครับ ระบบน้ำเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับผม ครับนี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่เราปลูกไว้ในพื้นที่นานะครับเนี่ยนะครับเป็นสภาพแวดล้อมที่เรายกท้องร่องขึ้นมานะครับ ขึ้นคันนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุ 2 ปีนะครับ ที่ตำบลห้วยสะแกอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นพื้นที่ทุเรียนดินเหนียวนะครับ ก็เพื่อนๆลองทดลองดูได้นะครับ เรียนรู้กันไปนะครับ ทุเรียนเขาบอกว่าเรียนรู้ไม่จบนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทดลองกันไปนะครับผม